มันยอมได้ยังไง ถูกไหมฮะมันยอมได้ยังไงพอยอมได้คืบมันก็เอาศอกได้ศอกก็เอาวานะครับวันนี้นึกจะ ขุดหลุมเหรอ อาณาเขตประเทศ นะ บ้านเราเนี่ยเราจะทำตรงแนวเขตใช่ไหมฮะเราสังเกตดูจะเขาต้องเอาที่ดินมาวัดแนวเขตด้วยว่าที่จุดตรงไหนนะจะปักหมุดตรงไหนจะสร้างรั้วตรงไหนถึงจะทำได้ แต่แนวเขตของประเทศเนี่ยมันไม่มีรั้ว มันทำไม่ได้ว่าต้องใช้เงินสูง ยาวพันกิโลเมตรคุณจะไปทำยังไงเอางบมาไปทำยังไง ไปขุดเหรอ นะครับไปรั้วทำรั้วลวดหนามเหรอไปทำกำแพงเหรอเราทำไม่ได้เพราะมันต้องใช้เงินมหาศาลแล้วต้องทำเนี่ยก่อนจะทำต้องตกลงแนวเขตกันให้ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นมันลำบากพอลำบากนี้มันก็ไม่ควรจะมาลุกล้ำก้าวก่ายกันหรอกนะจะเข้ามาหรือจะทำอะไรก็ควรจะบอกกล่าวเป็นเรื่องเป็นราวไม่ใช่ว่าจะมาขุดลุกเข้ามายึดครองอะไรต่างๆโดยพลการอย่างเงี้ยนะครับ มันทำไม่ได้หรอกนะเมื่อทำไม่ได้เป็นไง ก็จริงๆมันก็ต้องทะเลาะกันใช่ไหมเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ทะเลาะกันแต่ยังมีคนตัดสินแจ้งความดำเนินคดีไปศาลแต่ละว่า บ้านเพื่อนบ้านนี้มันไม่มีมันก็มีศาลโลกนู่น ศาลโลกถ้าไม่ยอมรับมันก็ไปไม่ได้